ยกกลับกรุงเทพเนี่ยสงกรานต์อัจฉริยะอัจฉริยทรัพย์จะจัดชุดใหญ่ให้อีกทีนึง นี่พี่โสกับพี่สุนันท์มองประเด็นนี้ว่ายังไงบ้างคะ
อ๋อ ปลัดปลัดนี่เขาบอกว่าเป็นรองผู้ว่าแค่ปีครึ่งแล้วก็เลยเป็นผู้ว่าเลยไม่ใช่เหรอ เส้นทางมีขึ้นลิฟต์ตลอดเพราะว่าอะไรนะเมียทำโครงการโรงงานไฟฟ้าใช่ไหม ใช่ไหม
ครับ
เมียรวยไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
เป็นเจ้าของโควต้า
ครับ
โซล่า
เออ
อ่าใช่ไหม โซล่าใช่ไหมบอกเป็นรองผู้ว่าแค่ปีครึ่ง แล้วก็เป็นผู้ว่าเลย
เกือบไปแล้ว
ขึ้นลิฟต์เร็วๆมากเลยทางด่วนนะ
คือ สุทธิพงษ์จุลเจริญเนี่ยเป็นข่าวดังครั้งหนึ่งตอนตอนที่จะมีการแต่งตั้ง
บอกอะไร
ปลัดคนใหม่แทนปลัดฉิกอะค่ะ
ของอะไรไม่รู้เนี่ยมันกำลังจัดโปรลดราคาอยู่จากสองพันเจ็ดเหลือพันสาม
ตอนนั้นเนี่ยมีการขับเคี่ยวกันระหว่างคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ ซึ่งเป็นปลัด
ยังไม่ชนเลย
กระทรวงทรัพย์แล้วก็ส่วนคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญตอนนั้นเป็นอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนในในในข่ายของกระทรวงมหาดไทยแต่ว่ากระทรวงทรัพย์เอ่อเอ่อตอนนั้นปลัดกระทรวงเอ่ออธิบดีกระทรวงทรัพย์เนี่ยคือมันเหมือนข้ามถ้วยก็เลยมีตอนนั้นมีการขับเคี่ยวกันว่า มทหนึ่งจะเลือกใครก็ขับแข่งกันมาแคนดิเดตระหว่างสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายก็เป็นสุทธิคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญขึ้นเป็นปลัดมท ต่อจากปลัดฉิกอันนี้ที่เป็นข่าวดังอยู่ตอนนั้นว่าจะมีการย้ายข้ามถ้วยคุณจตุพรบุรุษพัฒน์มาหรือว่าปลัดเก่งก็เขาเรียกว่าผลงานดีแบ็คดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ขึ้นมาเป็นปลัดมท
ก็เรียกว่าเป็นนักค้าพลังงานด้วยกัน นะ
ค่ะ
หากินกับพลังงานด้วยกัน ใช่ไหมเข้าเส้นเข้าสายได้ทุกทุกช่องมาก
แต่แต่แต่
อำเภอชวีครับอำเภอ
ค่ะค่ะ
โซลา
ชวี
แต่แต่
ร์เซลล์กับไฟฟ้ากับกองขยะมูลขยะชีวมวลก็พอๆกันเป็นพวกเดียวกันพลังงานเหมือนกัน นะ
ค่ะ
สายพลังงาน
ค่ะ
สายพลังงาน นะครับก็ ปลัดจะมีหลายระดับนะมีตั้งแต่ปลัดอบต ปลัดอำเภอปลัดจังหวัดนะปลัด ปลัดสำนักนายกใช่ไหม แล้วพระครูปลัด นะแล้วก็นายกที่เป็นปลัดประเทศก็มี แต่ล่าสุดก็คือเกรดท็อปก็คือปลัดขิกนะ
อันนี้เป็นเครื่องราง อันนี้เป็นเครื่องรางบางคนก็ต้องติดไว้
ใช่ จะใครจะที่เขาขายปลัดขิกได้ก็ก็แล้วแต่คุณสมบัติแต่ละคนว่าเป็นอย่างไรชื่อชั้นเป็นอย่างไรบ้างนะ
ค่ะ
ใครจะขิกไม่แก่แล้วแต่
เราจะเป็นอันดับหนึ่งหรือว่าอันดับที่สองของสายครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ใช่ผู้ที่เลือกนะถ้าพูดตามตรงถูกก็เพราะอีกสายหนึ่งเนี่ยนะฮะอีกสายหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเวียดนามสิงคโปร์มาเลเซียคือเกมมันก็จะต้องมันหลังเราแล้วก็มันหลังเราแล้วมันมันจะสลับได้
แต่โมพูดถูกต้องนะ
ครับ
เราไม่ได้เป็นผู้กำหนดทิศทาง
ครับ
คู่จากวันพรุ่งนี้จะเป็นผู้กำหนดทิศทางก็ไม่จำเป็นต้องมีอะไรต้องเปลี่ยนเยอะ
ครับ
คนก็บอกให้ rotation เนี่ยบางทีต้องบอกอะไรไม่จำเป็นหรอก
อืม
นะครับเพราะมันพักสามสี่วันสองสามวันเนี่ยอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยทีมมันลงตัวแล้ว นะครับถามว่า rotation ได้ไหมก็ได้
ครับ
นะฮะถ้ามันนำไปตั้งสองศูนย์นะครับขึ้นนำไปก่อนนะครับแต่จะเปลี่ยนตั้งแต่ทีแรกเลยได้ไหมก็ได้แต่ถ้าเป็นโค้ชเรามีความมั่นใจต่อผู้เล่นแบบนี้แล้วก็ไม่จำเป็นในฟุตบอลโลกครั้งนี้ที่ผ่านมาก็ดูหลายๆครั้ง
อืม ตัวเดิมหมด
ก็ตัวเดิมตลอด
สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพ่อตุ๊กแตงโมเช่นเคยนะครับพ่อตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับทีมชาติไทยนะครับลงสนามนัดสุดท้ายนะพ่อฮะในรอบแบ่งกลุ่มนะฮะก็ต้องบอกเลยครับวันนี้จะทราบกันแล้วนะครับว่าเราจะเป็นอันดับหนึ่ง
ร้านเปิดทุกวันเก้าโมงถึงยี่สิบเอ็ด
หรือว่าอันดับที่สองของสายครับ
ติดถนนก่อนถึงซอยรามอินทราเจ็ดสิบสี่
วันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญมากเลยครับ
ครับ
ว่าทีมชาติไทยจะอยู่อันดับหนึ่งหรืออันดับสอง
ครับ
นอกเหนือจากการที่จะจัดตัวนะความตัวแรกเก็บมาเป็นสิบเอ็ดคนแรกเนี่ยผมว่าสาระสำคัญวันนี้เนี่ยในสิบเอ็ดคนแรกสำหรับผมนะผมว่าเฉย
ล็อกไว้แล้ว
ครับ
ๆนะครับเพราะว่าอาจจะมี rotation หรือไม่ rotation
อืม
อันนี้ผมว่าธรรมดาแต่สิ่งสำคัญก็คือว่า เราจะต้องการเป็นแบบไหนเล่นอย่างไร
ครับ
เพราะว่าในสถานการณ์นี้เราได้เปรียบทุกประตูนะครับ
อืม
นะครับห้ามแพ้เด็ดขาดเท่านั้นเอง
ครับ
เสมอก็เข้ารอบ
ครับ
นะฮะอาจจะเป็นที่สองนะครับชนะก็เข้ารอบอาจจะเป็นที่หนึ่งหรือที่สอง
ครับ
แต่ถ้าชนะเยอะ สมมุตินะครับยิงไป โอกาสที่ยิงไปสักครึ่งโหลง่ายๆนะครับก็มีโอกาสเป็นที่หนึ่งแต่ถ้ายิงไม่ถึงนะฮะอาจจะหนึ่งหรือสองก็มีโอกาสเป็นทั้งที่หนึ่งและที่สองอันนี้สถานการณ์นี้น่าติดตามมากครับ
อืม ครับ ครับนะฮะอ่ะคือถ้าพูดถึงทีมชาติไทยกันก่อนเลยดีกว่านะพ่อฮะก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเขาก็มีการย้ำกันมาเยอะนะพ่อฮะคือตอนแรกเนี่ยเราก็รู้แหละว่าเจอกัมพูชาเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่เราได้เปรียบเยอะนะพ่อแต่ก็เห็นพูดกันทุกคนว่าห้ามประมาทห้ามประมาทห้ามประมาท
จริงๆแล้วคำพูดแบบนี้เนี่ย
ครับ
สามารถพูดได้ในแวดวงของฟุตบอล
ครับ
นะครับหรือว่าในกีฬาทุกชนิดกีฬาก็ว่าได้เวลาเจอใครก็
ถ่ายไปเลยจะหวีจะหวีจะหวี
ว่าประมาทเป็นการบอกถึงความตาย
อืม
แต่ถ้าพูดในลักษณะของชื่อชั้นกระดูกเบอร์
อืม
คำพูดแบบนี้เนี่ย ถ้าในใจลึกๆนักฟุตบอลเนี่ย ก็คิดว่าคือไม่ประมาทไม่ประมาทอยู่แล้วแต่คำพูดแบบนี้บางทีก็ไม่จำเป็นต้องพูด
ครับ
ด้วยเหตุผลว่าอะไรไหมครับชื่อชั้นกระดูกระเบอร์เนี่ย
ครับ อืม
มันเหนือกว่า
ครับ
นะฮะถึงแม้ว่าจะเหนือกว่าแต่เราก็ไม่ประมาทอยู่แล้วแต่ถ้าเราเล่นตามเกมของเรา
อืม
นะฮะมันก็สามารถที่จะมีโอกาสชนะคู่ต่อสู้ได้แล้วต้องบอกเลยนะชื่อชั้นและเบอร์
ครับ
นะครับของเราเหนือกว่าเยอะนะครับ
อืม อ่ะคือทีมชาติไทยเนี่ยนะพ่อฮะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวดูตารางคะแนนกันนิดหนึ่งไหมพ่อฮะเราจะได้ประกอบกันว่าคือมันมีผลตรงที่ว่าอ่าลูกเดียวเนี่ยนะฮะมันเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยเหมือนกันนะพ่อฮะเนี่ยครับ
ครับผม คือถ้าดูในลักษณะตารางแบบนี้แล้วเนี่ยลูกเดียวเนี่ยเราต้องมาดูเนื้อในว่าอินโดไปเยือนฟิลิปปินส์
ครับ ครับ
ซึ่งฟิลิปปินส์ก็ตกรอบเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าทีมที่ตกรอบเนี่ยเวลาลงเล่นแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการ rotation มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นแน่นอน
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของการที่จะเล่นเพื่อชัยชนะถามว่ามีไหมก็มี
ครับ
แต่คนดูไม่ได้ support แล้วฟิลิปปินส์เพราะว่าปกติเนี่ยในประเทศเขาเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าในเรื่องของคนที่จะมา support เรื่องของกีฬาฟุตบอลมันค่อนข้างน้อย
ครับ
และยิ่งตกรอบไปแล้วด้วยเนี่ยแทบจะผมว่าแทบจะไม่มีคนดูเลยก็ว่าได้
อืม
ฉะนั้นความเข้มข้นของเกมมันก็ลดลง
ครับ
มันทำให้ลักษณะของอินโดจะได้เปรียบด้วยครับไปทีนี้ก็อยู่ที่อินโดเนี่ยว่าจะเดินเกมยิงแบบไหนผมว่าอินโดเนี่ยในเกมคู่นี้นะ ปิดประตูแพ้
ครับ
นะครับแต่จะชนะเท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่อินโดเองว่าจะเดินเกมแบบไหนฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเราคาดสถานการณ์เป็นแบบนี้แล้วนั้นไทยก็ต้องทำให้ในส่วนที่เรามีหน้าที่ที่ต้องทำให้ดีที่สุด
ครับ
ครับส่วนจะเป็นที่หนึ่งที่สองก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ใช่ผู้ที่เลือกนะถ้าพูดตามตรงถูกป่ะเพราะอีกสายหนึ่งเนี่ยนะฮะอีกสาย